อ่าสวัสดีนักเรียนชั้นป .สาม นะครับ วันนี้เรามาต่อกันในเรื่องของการหาผลคูณของจำนวนสองหลัก กับจำนวนสองหลักโดยวิธีการตั้งคูณนะครับ ซึ่ง ในเมื่อเรามีตัวคูณสองหลัก เพราะฉะนั้นเวลาคูณเราจะต้องคูณกันทั้งหมดสองครั้งนะครับนะ อ่าเดี๋ยวเราจะไปดูไปพร้อมๆกับตัวอย่างเลยแล้วกันนะครับ ไปดูข้อแรกข้อแรกคือสิบสองคูณด้วยสิบสามใช่ไหมครับสิบสองคูณด้วยสิบสามเราก็ตั้งสิบสอง กับสิบสามให้ตรงกัน ใส่เครื่องหมายคูณ แล้วก็ขีดเส้นใต้หนึ่งครั้ง นี่คือการเตรียม การคูณนะครับคราวนี้การคูณนักเรียนดูนะครับสิบสองตรงเนี้ยที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยเป็นตัวตั้ง คูณด้วยสิบสามก็คือตัวคูณ อ่าเราจะแบ่งคูณกันก็คือจะนำสามไปคูณก่อนนะครับนะจะนำสามไปคูณก่อน แล้วค่อยนำหนึ่งไปคูณทีหลังสามอยู่ในหลักหน่วย ก็นำไปคูณให้ครบทุกหลักนะครับในตัวตั้ง แล้วหนึ่งอยู่ในหลักสิบเราก็นำหนึ่งเนี่ยไปคูณให้ครบทุกหลักแต่เราจะเริ่มต้นใส่ตัวเลขในหลักสิบเท่านั้นอ่ะมาเริ่มต้นที่หลักหน่วยก่อนเลยครับหลักหน่วยคือเลขสาม สามไปคูณกับสองที่อยู่ตรงนี้ครับเห็นไหมครับดูที่หน้าจอนะครับสามคูณกับสองได้ผลลัพธ์เป็นหกใส่หก ไว้เป็นตัวแรก ต่อไป สาม ไปคูณหนึ่งต่อในหลักสิบสามไปคูณหนึ่งเป็นสาม ได้ผลลัพธ์สามในบรรทัดนี้ นะครับในบรรทัดนี้มันก็คือสิบสองคูณสาม ได้สามสิบหกนั่นเองนะครับต่อไป เมื่อสามเนี่ยคูณเสร็จครบทุกตัวแล้วเริ่มต้นที่หนึ่งบ้างหนึ่งอยู่ในหลักสิบ เวลาใส่ตัวเลขจะต้องใส่ในหลักสิบนะครับหนึ่งคูณสองได้สอง หนึ่งไปคูณหนึ่งได้หนึ่ง เราจะได้ผลคูณมาทั้งหมดสองบรรทัดด้วยกันนี่จะสังเกตเห็นว่าตรงเนี้ย ไม่มีตัวเลข นักเรียนสามารถเติมศูนย์ลงไปได้เลย มันได้ร้อยยี่สิบจริงไหมก็จริงเพราะว่าสิบสองไปคูณกับสิบ ก็จะได้หนึ่งร้อยยี่สิบตามความรู้ของสัปดาห์ที่แล้วที่ตัวคูณเป็นสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบไปจนถึงเก้าสิบนั่นเองเราก็จะได้คำตอบของข้อนี้ก็คือเอาผลลัพธ์ เราจะได้ผลลัพธ์สองบรรทัดใช่ไหมเอาผลลัพธ์มาบวกกัน ได้หก หลักสิบได้ห้า หลักร้อยได้หนึ่งได้หนึ่งร้อย ห้าสิบหกนั่นเอง นะครับอ่ะต่อไปไปดูตัวอย่างที่สองตัวอย่างที่สอง สามสิบสองคูณกับสิบสี่ ตัวตั้งคือสามสิบสอง ตัวคูณคือสิบสี่ แสดงว่าเราจะต้องคูณกันทั้งหมดสองครั้งก็คือเอาใช้แม่สี่คูณก่อนแล้วก็ค่อยใช้หนึ่งคูณนะครับ ไปดูที่สี่ สี่ตัวนี้จะต้องคูณกับสองแล้วก็คูณกับสามนะครับสี่คูณกับสองก่อนตัวแรกสี่คูณสองเป็นแปด ต่อไป สี่ไปคูณสามก็เป็นสิบสอง ในบรรทัดนี้ แสดงถึงว่าเจ้าสามสิบสองเนี่ยเราคูณด้วยสี่ใช่ไหมครับก็เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนั่นเองต่อไป บรรทัดที่สองเริ่มต้นที่หนึ่งนะครับหนึ่งในหลักสิบ หนึ่งตัวนี้ต้องไปคูณสองและหนึ่งตัวนี้ต้องไปคูณสามนะครับหนึ่งไปคูณสองได้สองเราจะใส่ในหลักสิบก่อน หนึ่งไปคูณสามได้สาม ใส่ในหลักร้อยและเราจะเห็นว่า ตรงนี้ว่างอยู่ก็นักเรียนเติมศูนย์ลงไปได้เลย อ่าเติมศูนย์ลงไปได้เลยในบรรทัดนี้หมายถึง สามสิบสองเนี่ยไปคูณกับสิบ ก็จะได้หนึ่งร้อยเอ้ยได้ สามร้อย ยี่สิบนั่นเอง สามร้อยยี่สิบนั่นเอง เอาผลลัพธ์ที่ได้ของทั้งสองบรรทัดนี้มารวมกันหลักหน่วยได้แปดหลักสิบได้สี่ หลักร้อยได้สี่ได้สี่ร้อยสี่สิบแปดนั่นเองอ่ะนี่ก็เป็นการคูณตัวตั้งสองหลักแล้วก็ตัวคูณสองหลักนะครับอ่ะยังมีตัวอย่างเพิ่มเติมอีกไปดูตัวอย่างตัวถัดไปเลย ตัวอย่างถัดไปอ่ะตัวอย่างถัดไปครับข้อที่สี่ สี่สิบเจ็ดคูณกับสามสิบสี่ตัวตั้งคือสี่สิบเจ็ด ตัวคูณคือสามสิบสี่แสดงว่าเราจะต้องใช้แม่สี่คูณให้ครบทุกตัวแล้วก็ใช้แม่สามคูณให้ครบทุกตัวถ้าเกิดว่ามีการทดก็ให้นักเรียนทดในหลักถัดไปนะครับจำไว้ด้วยว่าล่าสุดเราทดเลขอะไรไป ลำดับขั้นตอนต่อไปก็อย่าลืมเอาเลขที่ทดนั้นมารวมด้วยอ่ะมาดูเลยนะครับสี่คูณเจ็ดได้ยี่สิบแปดใส่แปด ทด สองในหลักถัดไปเพราะว่าเราเอาสี่คูณกับเจ็ดไงพอได้ยี่สิบแปดเราใส่แปด แล้วก็เลขสองนำไปทดในหลักถัดไปต่อไปสี่คูณสี่ได้สิบหกบวกกับที่ทดอีกสองอ่าเป็น สิบแปดอ่ะสองใช้ไปแล้วก็ขีดออกก็ได้นะครับเพื่อความไม่มั่วเนาะต่อไปในบรรทัดนี้มันหมายถึงว่าเจ้าสี่สิบเจ็ดเนี่ยเราคูณกับสี่นะ ได้หนึ่งร้อยแปดสิบแปดนั่นเอง ต่อไปครับใน หลักสิบเราจะใช้แม่สามที่อยู่ในหลักสิบไปคูณเจ็ดแล้วก็คูณสี่ทีละตัวนะครับเริ่มที่หลักสิบนะ สามคูณเจ็ด สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ดใส่หนึ่งทดสองอ่าสองนี้เป็นสองของตัวถัดไปนะครับต่อไป สามคูณสี่ได้สิบสอง สิบสองไปบวกกับอีกสองเป็นสิบสี่นั่นเอง อ่าตรงนี้เราสามารถเติมศูนย์ต่อท้ายได้ บรรทัดนี้มาจาก สี่สิบเจ็ดคูณกับสามสิบนั่นเองได้หนึ่งพันสี่ร้อยสิบนะครับแล้วเราเอาผลลัพธ์ของทั้งสองบรรทัดนี้มาบวกกัน เราก็จะได้หลักหน่วยคือแปดหลักสิบคือเก้าหลักร้อยคือห้าและก็หนึ่ง ได้หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปดนั่นเอง นะครับ สุดท้ายไปดูตัวอย่างตัวสุดท้ายครับ ห้าสิบสาม คูณกับยี่สิบแปด เอาละครับห้าสิบสามคูณกับยี่สิบแปดตัวตั้งคือห้าสิบสามตัวคูณของเราคือยี่สิบแปดมีเลขสองกับเลขแปดเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้สูตรคูณแม่แปดและก็สูตรคูณแม่สองมาดูในบรรทัดแรกกันเลย แปดคูณสาม แปด สาม ยี่สิบสี่ใส่สี่ทดสอง ต่อไป แปด ห้าได้สี่สิบบวกกับอีกสองเป็น สี่สิบสองบรรทัดนี้หมายถึงห้าสิบสามเนี่ยคูณแปดเนี่ยได้สี่ร้อยยี่สิบสี่นั่นเอง ต่อไปนะครับ แม่สองอยู่ในหลักสิบใช้หลักสิบไปคูณนะสองคูณสามได้หก สองคูณห้าเป็นสิบแล้วก็ใส่สิบ ตรงนี้ตัวเลขว่างอยู่ก็ใส่ศูนย์ได้เลย แล้วก็เอาผลลัพธ์ของ ทั้งสองบรรทัดมาบวกกัน อ้าวบรรทัดนี้มันหมายถึงห้าสิบสามคูณกับยี่สิบนั่นเองได้หนึ่งพันกับอีก หกสิบนะครับ อ่า อ่ามาบวกกัน ได้สี่ได้แปด ได้สี่ได้หนึ่งได้หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสี่นะครับอ้าวเพราะฉะนั้นในการคูณจำนวนสองหลักกับจำนวนสองหลักนะครับบรรทัดแรกครูจะไม่ห่วงคุณครูจะห่วงว่าบรรทัดที่สองหนูลืมเติมศูนย์เท่านั้นเองนะครับนะที่ทั้งสี่ข้อคุณครูจะใส่เลขศูนย์ไว้เป็นตัวสีดำเพื่อให้นักเรียนเห็นว่าศูนย์ตัวนี้เป็นศูนย์ที่เพิ่มเข้ามานะ อ่านะครับดาวโดยที่การคูณในหลักสิบเนี่ยเริ่มต้นเราก็จะต้องใส่ตัวเลขเริ่มต้นในหลักสิบผลคูณเราต้องใส่ในหลักสิบ นะครับห้ามไปใส่ในหลักหน่วยเหมือนกับบรรทัดแรกนะไม่ฉะนั้นแล้วค่าคำตอบของเราก็จะผิดพลาดนะครับนะอ่าสี่ข้อนี้ก็ฝากไว้ให้เรียนได้กลับไปทบทวนนะครับถ้าเกิดว่า ไม่เข้าใจอย่างไรก็ หยุดวิดีโอไว้เนาะแล้วก็ทำความเข้าใจไปทีละขั้นตอนนะครับนะแล้วก็คุณครูฝากการบ้านของป สาม เนี่ยคุณครูทำแบบฝึกหัดไว้ทั้งหมดหกข้อนะครับก็อย่าลืม แสดงวิธีทำลงไปในสมุดให้เรียบร้อยนะครับนะแล้วก็นำมาส่งตามวันเวลาที่กำหนดนะครับสำหรับคาบที่เก้านี้ก็ไว้เพียงแค่นี้เจอกันใหม่ในคาบถัดไปนะครับสวัสดีครับ